ปกครองเมืองตราดร่วมตชด117 จับผู้ต้องหาค้ายาบ้า2ราย พร้อมของกลาง 12 เม็ดดำเนินคดี ขณะผู้ว่าตราดเตือนผู้บริหารท้องถิ่นดูงานเกาหลี ต้องได้ความรู้มาพัฒนาท้องถิ่นไม่ใช่ไปเที่ยว ด้านจังหวัดตราดดึงแกนนำเยาวชนร่วมเป็นเครือข่ายวัฒนธรรม ชี้สื่อไม่สร้างสรรค์ และรายงานพิเศษ เรือนจำตราดกับโปรแกรมแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขังคดียาเสพติด ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
ฝ่ายปกครองร่วมตชด117 จับ2ผู้ต้องหาลักลอบค้ายาบ้าพร้อมของกลาง 12 เม็ด ที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 117 นายไพรัตน์สร้อยแสง ปลัดอำเภอเมืองตราด ฝ่ายความมั่นคง พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 117 ชุดจับกุมนำตัวนายลิขิตหรือแจ็คโพเพื่อนอายุ 27 ปี อยู่บ้านเลขที่ 29/1 หมู่ 5 ตำบลท่าพริก อำเภอเมืองจังหวัดตราดและนางสาวพจนีสร้อยสนอายุ 34 ปี อยู่บ้านเลขที่ 88/1 หมู่ 3 ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองตราด ที่ถูกจับกุมเนื่องจากเป็นผู้ค้ายาบ้าในพื้นที่ มาทำการบันทึกปากคำก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองตราด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับการจับกุมผู้ต้องหาลักลอบขายยาบ้าในครั้งนี้ นายลิขิตหรือแจ็คโพเพื่อน ที่เป็นผู้ต้องหาถูกจับได้เป็นรายแรก ถูกชี้เป้าจากสายลับว่ามีพฤติกรรมจำหน่ายยาบ้าให้กับเพื่อนสนิทและกลุ่มนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่อำเภอเมืองตราด จึงได้ให้สายลับติดต่อนายแจ็คเพื่อขอล่อซื้อยาบ้าจำนวน 2 เม็ดและนัดส่งยาบ้าที่บริเวณรั้วโรงเรียนชุมชนวัดท่าพริก ตำบลท่าพริก อำเภอเมืองจังหวัดตราด โดยสายลับได้นั่งรถไปกับเจ้าหน้าที่ เมื่อไปถึงที่นัดหมายพบนายแจ็คนั่งรอคร่อมรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีแดง หมายเลขทะเบียนกไก่ททงชชิง 877 ตราด เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้จอดรถตรงที่นายแจ็คจอดรถจักรยานยนต์ ซึ่งนายแจ็คเห็นเจ้าหน้าที่จึงคิดที่จะหลบหนีแต่เจ้าหน้าที่ได้แสดงบัตรประจำตัวเจ้าพนักงานปปส.ของนายไพรัตน์สร้อยแสงเพื่อตรวจค้น จากการตรวจค้นพบยาบ้าบรรจุในหลอดพลาสติกใส หัวท้ายจำนวน 8 เม็ดอยู่ในถุงยาของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ซุกซ่อนไว้ในหมวกกันน็อกและวางไว้หน้าตะกร้ารถ จากการสอบถามนายแจ็คบอกว่าซื้อยาบ้ามาจากนายเป้ไม่ทราบนามสกุลที่อยู่ในตำบลท่าพริกจำนวน 20 เม็ดในราคาเม็ดละ 300 บาทและนำมาขายให้ลูกค้าเม็ดละ 350 บาทซึ่งก่อนหน้านี้ได้ขายให้กับลูกค้าไปหมดแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวมาสอบสวนเพื่อบันทึกประจำวันและทำการสอบสวนว่านางสาวพจนีสร้อยเพชรก็เป็นหนึ่งในผู้จำหน่ายยาบ้าด้วยเช่นเดียวกันจึงได้ให้สายลับติดต่อนางสาวพจนีเพื่อล่อซื้อยาบ้าจำนวน 4 เม็ดและนัดหมายส่งมอบยาบ้าที่บริเวณแยกบ้านทุ่งไก่ดักตำบลท่ากุ่มก็สามารถจับกุมนางสาวพจนีได้อีกคนหนึ่งจึงนำตัวมาสอบปากคำและบันทึกปากคำทั้งสองคนก่อนจะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดต่อไป จังหวัดตราดเตรียมความพร้อมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าสู่ประชาคมอาเซียน นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เปิดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเตรียมความพร้อมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดตราดเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดตราดได้ดำเนินการจัดโครงการขึ้นโดยมีผู้บริหารประธานสภาและปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดตราดเข้าร่วมโครงการในระยะเวลารวมโครงการ 6 วัน ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าตามที่ปี 2558 ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะรวมกันเป็นประชาคมอาเซียนหรืออาเซียนคอมมูนิตี้ซึ่งเสมือนเป็นการเปิดรั้วบ้านของประเทศทั้ง 10 ประเทศเข้าหากันส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดตราดทางจังหวัดตราดโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดจึงได้จัดโครงการนี้เพื่อให้ผู้บริหารท้องถิ่นประธานสภาและปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีความรู้พร้อมที่จะพัฒนาท้องถิ่นของตนเองในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนโดยจะมีผู้เข้าร่วมโครงการศึกษาดูงานยังสาธารณรัฐเกาหลีเพื่อดูงานในเรื่องของการบริหารจัดการผังเมืองระบบกำจัดขยะการคมนาคมการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการนั้นสามารถนำไปปรับใช้ในท้องถิ่นตามบริบทของแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันทั้งนี้เพื่อให้ท้องถิ่นในจังหวัดตราดมีความพร้อมในทุกๆด้านในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ก็อันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งนะในการที่จะ ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดตราดเองเพื่อการรับสู่ประชาคมอาเซียนนะคะ ก็เป็นเรื่องให้ความรู้นะว่าตัวท้องถิ่นเองเนี่ยจะต้องตั้งรับอย่างไรบ้าง จะต้องเตรียมการในแต่ละด้านอย่างไรในเรื่องของประชาคมอาเซียนมันก็ถึง3เรื่องนะมันไม่ใช่แค่เศรษฐกิจเท่านั้น มันต้องมีเรื่องการเมืองการปกครองมีเรื่องของด้านสังคมวัฒนธรรมด้วยนะแต่อีกส่วนหนึ่งที่มีการไปศึกษาดูงานที่ประเทศเกาหลีนะก็คิดว่าเป็นประเทศหนึ่งที่เขามีระบบการบริหารจัดการในเรื่องของขยะในเรื่องของผังเมืองในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของด้านการท่องเที่ยวเนี่ย ที่ว่าได้คุณภาพมากก็คิดว่าก็คงเป็นการที่จะให้ ทางผู้บริหารท้องถิ่นเองนะ ได้ไปเรียนรู้แล้วก็นำมาสู่การที่จะมาปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองเพราะในเรื่องต่างๆที่ไปดูเนี่ยมันเป็นภาระหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่แล้ว
จังหวัดตราดดึงแกนนำเยาวชนในสถานศึกษาร่วมเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม นายณรงค์ธีรจันทรางกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการเปิดโครงการพัฒนาเครือข่ายเฝ้าระวังวัฒนธรรมประจำปี 2556 ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดจัดขึ้นโดยมีแกนนำเยาวชนในสถานศึกษาที่เป็นเครือข่ายศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรม 17 แห่งในจังหวัดตราดรวม 100 คนเข้าร่วมโครงการที่ศาลาการประเรียนวัดหนองบัวตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด นางดวงจันทร์สุวิไลวัฒนธรรมจังหวัดตราดกล่าวว่าปัจจุบันเด็กเยาวชนและประชาชนมักไม่ใส่ใจกับค่านิยมและวิถีชีวิตอันดีงามของไทยแต่กลับหันไปชื่นชมวัฒนธรรมต่างชาติโดยขาดการเลือกสรรทำให้เกิดการสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ของชาติประกอบกับจากการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีทำให้ปัจจุบันประชาชนและเยาวชนสามารถเปิดรับสื่อได้อย่างรวดเร็วต่อเนื่องซึ่งในจำนวนนั้นอาจมีสื่อที่ไม่สร้างสรรค์จนอาจทำให้เด็กและเยาวชนขาดภูมิคุ้มกันในเรื่องของการรับสื่อที่ไม่ดีเข้ามาก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมตามมาเช่นยาเสพติดสื่อลามกอนาจารการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเป็นต้น
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0% ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกำหนดให้มีกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัด หรือกรรมการปปจ.
เพื่อดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับจังหวัด ขอเชิญผู้แทนหน่วยงานหรือองค์กรในแต่ละจังหวัด 9 กลุ่มองค์กรที่ระบุไว้ในกฎหมายส่งผู้แทนร่วมเป็นกรรมการสรรหา เพื่อคัดเลือกคนดีที่มีคุณสมบัติเข้าเป็นกรรมการปปจ.เริ่มกระบวนการสรรหาตั้งแต่ 20 เมษายน 2556 เป็นต้นไป
สอบถามคุณสมบัติของกรรมการปปจเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนปปช 1205 หรือตู้ปน100 เขตดุสิต กรุงเทพ 10300
รายงานพิเศษ โปรแกรมแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขังคดียาเสพติด บรรยากาศหน้าเรือนจำจังหวัดตราดเต็มไปด้วยญาติพี่น้องเกือบ 100 ชีวิต ที่พร้อมจะเข้าไปพบผู้ต้องขังคดียาเสพติดที่เป็นรายย่อย หลังจากเรือนจำจังหวัดตราดได้จัดโครงการ โปรแกรมแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขังคดียาเสพติด เพื่อให้ครอบครัวและผู้ต้องขังได้พบปะพูดคุยกันแบบใกล้ชิด รวมถึงเป็นกำลังใจให้แก่กัน และสร้างความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
ญาติใครนะครับ
ไกรสอนนะคะ พาน้องไปเปลี่ยนกางเกง
ไกลสองไกลฟรีกี่คนนะครับ เชิญทางนี้ก่อนครับ ครับคุณน้องหน่อย
ไกรสอนนะคะ
เดี๋ยวสักครู่ครับเคลียร์ ญาติที่มาใหม่ต้องไปรายงานตัวที่นู่นก่อนนะครับ
หลังจากที่ญาติของผู้ต้องขังได้เข้าไปรวมกันในเรือนจำแล้ว ต่างคนต่างรออย่างใจจดใจจ่อ
นะครับโครงการนี้เรามีผู้ขังนะครับที่เข้าร่วม 40
และเมื่อถึงเวลาที่ผู้ต้องขังทั้ง 40 ราย ได้เดินเข้ามายังจุดที่ญาติรออยู่ ก่อนที่นางสาวอธิยาเขียวเซน ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตราดจะกล่าวสั้นๆ กับผู้ต้องขังและญาติ ให้ตระหนักรู้และทบทวนถึงความผิดพลาด รู้จักให้อภัยตนเองและผู้อื่น ที่สำคัญผู้ต้องขังได้มีโอกาสสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัว ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อไม่ให้ผู้ต้องขังกลับไปกระทำซ้ำอีก
ผู้ต้องขังที่อยู่ข้างใน ด้วยการคัดเลือกและพฤติกรรมและการทำงานในหน้าที่ได้โอกาสมากกว่าเพื่อนๆอีก 800 กว่าคน
พอกล่าวเสร็จก็ถึงเวลาที่ผู้ต้องขังและญาติได้สวมกอดกันด้วยความดีใจ จนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ บางคนถึงกับกราบเท้าผู้เป็นพ่อแม่ด้วยความสำนึกที่ได้กระทำผิดลงไป
พ่ออยู่ทางนี้
ก็เท่าที่นั่งคือผู้ต้องขังเนี่ยตื่นเต้น บางคนก็ตื่นเต้นก็เคยเรียกพบ เมื่อกี้ก็เรียกประชุมดูว่ามีความพร้อมแค่ไหนเขาเมื่อคืนแทบจะไม่ได้นอน นอนไม่หลับ มีความห่วงคิดถึง แล้วก็อยากเจอหน้าไวๆอยากให้สว่างไวๆที่พูดนะ แล้วก็ทางครอบครัวนี้ก็ที่ทางเรือนจำไม่ได้อำนวยความสะดวกก็คือเรื่องของการ การนำอาหารเข้ามาเพราะว่ามันเจ้าหน้าที่เราน้อยแล้วตรวจค้นลำบากก็เลยขอให้แค่สนทนาเพราะว่าถ้าจะมัวแต่รับประทานอาหารกันอยู่ก็จะไม่ก็เลยบอกว่าไว้โอกาสต่อไปเราจะจัดอาหารให้รับประทานแล้วก็ การมาเยี่ยมนี่นะคะก็บอกให้ว่าให้ทราบว่าถ้ามาเรือนจำเนี่ยค่ะแต่งกายให้สุภาพอย่านุ่งกางเกงขาสั้นนะคะไม่ว่าสุภาพสตรีหรือสุภาพบุรุษนะคะ เด็กเล็กเนี่ยถ้าไม่ถือความได้หรือสนทนาไม่ได้เนี่ยไม่ควรนำมาเพราะว่าเป็นภาระแก่ทางเจ้าหน้าที่อีกประการสำคัญก็คือว่ามาแล้วขอให้ได้รับ คติที่ดีสอนใจให้คนที่อยู่ในเนี้ยตระหนักในความห่วงหาอาทร ในเรื่องของการขัดเกลากับให้ตัวนะมีคุณค่าของชีวิตเรือนจำหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะว่าโอกาสอย่างนี้เราจะจัดให้บ่อยๆแล้วก็จะจัดอย่างสม่ำเสมอถ้ามีโอกาสและมีกิจกรรมดีๆค่ะ
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตราดยังกล่าวอีกว่าโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขฟื้นฟูผู้ต้องขังปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมของผู้ต้องขังให้ดียิ่งขึ้นอย่างแท้จริงและยั่งยืนเพื่อให้สามารถกลับตนเป็นคนดีมีคุณค่าสู่สังคมด้วยการให้ความรู้การฝึกหัดวิชาชีพการพัฒนาจิตใจเพื่อจะได้ประกอบอาชีพสุจริตไม่หวนกลับไปค้ายาเสพติด
เรื่องของกิจกรรมสำคัญสำคัญในชีวิตเพราะว่าคนที่ต้องโทษเนี่ยพอเข้ามาอยู่ในเรือนจำแล้วก็จะอยู่นานบางคนอยู่เป็น10ปีเพราะที่นี่อยู่สูงสุด15ปี โทษเหล่านี้มันเหมือนทำร้ายจิตใจส่วนหนึ่งละแล้วสังคมก็ไม่ค่อยสร้างความมั่นใจสังคมไม่มั่นใจว่าคนเหล่านี้ เมื่อพ้นโทษ ไม่ได้อยู่เรือนจำแล้วจะมีโอกาสทำผิดอีกหรือไม่เนี่ยค่ะเราเสริมสร้างวัฒนธรรมครอบครัวโดยให้ครอบครัวเนี่ยเข้ามาช่วยกันขัดเกลาด้วยเราไม่ปล่อยว่าเฉพาะเจ้าหน้าที่หรือว่าพวกเราเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยกันขัดเกลาอย่างเดียวเราให้ครอบครัวเนี่ยเข้ามาขัดเกลาครอบครัวมาให้กำลังใจเข้ามาเนี่ยเห็นความเป็นอยู่ชีวิตโดยทั่วไปของเรือนจำจังหวัดตราดการกินการอยู่เหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งจำเป็น จากกระแสที่ ผู้ต้องขังดื้ออะไรเนี่ยก็เป็นแบบอย่างคนเหล่านี้อีกประมาณ50คนเนี่ยเป็นแบบอย่างให้เพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยไป ประพฤติปฏิบัติแล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้เยี่ยมญาติใกล้ชิดอย่างนี้อีก
อย่างไรก็ตามครอบครัวเป็นส่วนที่สำคัญยิ่งที่จะช่วยให้การแก้ไขฟื้นฟูพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังให้เขากลับตัวเป็นคนดีที่มีคุณค่าสู่สังคมและไม่กระทำซ้ำผิดอีกด้วยการให้กำลังใจและเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธภาพอันดีในครอบครัว บริษัทบูรพาพิทักษ์จำกัดบริการรักษาความปลอดภัยรับงานติดตามอารักขาโดยใช้ทีมงานมืออาชีพผ่านการฝึกอบรมทดสอบความรู้ความสามารถตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยโดยใช้ทีมงานมืออาชีพผ่านการฝึกอบรมทดสอบความรู้ความสามารถตามมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยจากผู้เชี่ยวชาญที่ชำนาญงานและเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร รับสอนยิงปืนระบบ BRPK บริษัทบุรพาพิทักษ์จำกัด ตั้งอยู่ที่ 1032/199 ถนนพหลโยธิน แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022725525-6 และ 084-944-9933 หรือที่ www.buraphaphithak.com บริหารงานโดยลังบัวลอย โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม จัดโครงการป้องกันเฝ้าระวังแก้ไขยาเสพติด พร้อมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา ที่โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม นายบุญเลิศวรวงศ์ ปลัดอำเภอคลองใหญ่ เป็นประธานในการเปิดโครงการ ป้องกันเฝ้าระวังแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีพันตำรวจเอกจารึกโชติโก ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และนักเรียนโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมร่วม ซึ่งตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด จึงได้จัดโครงการป้องกันและเฝ้าระวังแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานศึกษาขึ้น โดยผ่านกิจกรรมหลักซึ่งประกอบไปด้วย การรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด การแข่งขันต่อต้านยาเสพติด และการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด
ของยาเสพติดค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีทั้งสำนักงานบังคับคดีสำนักงานคุมประพฤติหน่วยงานยุติธรรมจังหวัดตราดนะคะ แล้วก็หน่วยงานของสถานพินิจและคุ้มครองเด็กรวมถึงกักขังจังหวัดตราดด้วยค่ะ ก็เท่าที่สังเกตนะคะในพฤติกรรมของเด็กๆเนี่ยก็คือมีความตั้งใจนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะตอบคำถามได้ค่ะ หลังจากที่วิทยากรเนี่ยให้ความรู้
นายกอบต.ห้วงน้ำขาวปิดโครงการฝึกอบรมเจ้าของสวนยาง ที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านเปร็ดในตำบลห้วงน้ำขาวอำเภอเมืองจังหวัดตราดนายอัมพรแพทยศาสตร์นายกอบต.ห้วงน้ำขาวเป็นประธานในการปิดโครงการฝึกอบรมเจ้าของสวนยางโดยมีเกษตรกรชาวสวนยางพาราในตำบลห้วงน้ำขาวเข้าร่วมโครงการ นายกอบต.ห้วงน้ำขาวกล่าวว่าองค์การบริหารส่วนตำบลห้วงน้ำขาวได้ร่วมกับกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดตราดได้จัดโครงการฝึกอบรมเจ้าของสวนยางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้เกษตรกรชาวสวนยางพารารวมถึงเทคนิคการกรีดยางพาราทำอย่างไรไม่ให้หน้ายางเสียหายหรือรักษาหน้ายางอย่างไรไม่ให้น้ำยางออกมาเยอะรวมทั้งเคล็ดลับการลับมีดกรีดยางที่ไม่ต้องลับมีดทุกวันก่อนจะออกไปกรีดยางพาราซึ่งการอบรมนั้นได้จัดขึ้นเป็นเวลา 5 วันซึ่งสร้างความพอใจให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพาราเป็นอย่างมาก พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นแห่งๆ20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ซึ่งในช่วงวันที่ 30 ถึง 4 กรกฎาคมนี้จะมีฝนตกชุกไม้ผลที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วชาวสวนควรกำจัดวัชพืชและตัดแต่งกิ่งให้โปร่งโดยเฉพาะกิ่งที่เป็นโรคและแมลงทำลายเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของศัตรูพืช
บริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
คุณผู้ชมครับโรคภัยไข้เจ็บสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องมาตามอายุขัยแล้วนะครับเพราะอย่างเราเคยมีแขกรับเชิญแค่7เดือนที่เป็นโรคไข้เลือดออก วันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรามีอายุเพียง16ปีครับเธอเป็นโรค SLE ซึ่งโรคนี้นะครับมีผลกระทบกระเทือนต่อร่างกายหลายอย่างเช่นบางทีจะเจ็บข้อเจ็บกระดูกนะครับมีผลต่อเส้นผมและที่สำคัญโดนแดดไม่ได้ คนเรานะครับอายุวัยรุ่นสดใสร่าเริงขนาดนี้ต้องออกไปทำนู่นทำนี่ไปโดนแดดไม่ได้นี่นอกจากเจ็บทางกายแล้วยังเจ็บใจเหมือนกันนะครับแต่เรามาคุยกับเธอดีกว่าว่าดูแลรักษาตัวเองยังไงและชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ผมขอต้อนรับน้องนุ่นชมพูนุชศรีประดิษฐกุลนะครับและแพทย์หญิงกัญญากรชาววิสิทธิ์อายุรแพทย์โรคข้อและโรครูมาติกครับสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับน้องนุ่น
สวัสดีค่ะ
น้องนุ่นดูสดใสมากนะครับถ้าไม่บอกก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรเลยนะเนี่ยเป็นยังไงครับอาการตอนแรกๆนี่เรารู้ตัวตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยมี
ตอนแรกคือเริ่มขึ้นผื่นที่หน้าก่อนแล้วค่อยเจ็บตามข้อค่ะนิ้วบวม
ครับ แต่ก่อนหน้านั้นมีอาการโรคประจำตัวนี่เรามีบ้างไหมก่อนที่จะมารู้ว่าเป็นโรคนี้
ก็มีค่ะ
เหรอครับเช่นอะไรเอ่ย
ก็แบบว่าปวดท้อง แบบปวดข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอครับแล้วอย่างเงี้ยสำหรับเด็กๆอายุพูดถึงก็สาวๆแค่นี้อายุ16เนี่ยเป็นโรคนี้นี่ส่วนมากคนอายุขนาดนี้เหรอครับหรือผู้ใหญ่มากกว่านี้ที่เป็นครับ
คือกรณีของน้องนุ่นนี่ก็แทบจะเรียกว่าเริ่มเป็นในวัยที่เขาเรียกว่าวัยเจริญพันธุ์ก็คือเมื่อเข้าสู่ผู้หญิงเมื่อเข้าสู่วัยที่มีฮอร์โมนมากขึ้นเนี่ยโรคเนี่ยอาจจะถูกเหนี่ยวนำด้วยฮอร์โมนทำให้เกิดโรคเพราะว่าโรคนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นในวัยเจริญพันธุ์ก็เริ่มเด็กวัยรุ่นไปจนกระทั่งถึง 30-40 ปีค่ะคนไข้ที่เป็นวัยสูงอายุจริงๆที่สูงอายุมากกว่านี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่าถ้าแบบ50-60ก็คือไม่เยอะมากแต่คือตอนนั้นเห็นบอกว่ามีนิ้วบวม
มีเหมือนกัน ทาง
นิ้วบวมค่ะ
ด้วยค่ะแล้วก็มีผมร่วง
นิ้วบวม
ผมร่วง
ด้วยตอนแรกผมที่เหนือหน้าผากนี่บางมากเลยตอนแรกใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คะ
คือพอน้องนุ่นมาหานี่ คุณหมอวินิจฉัยได้ทันทีเลยไหมครับว่านี่คือ SLE หรือว่าเราจะต้องมีประเด็นอื่นที่ต้อง check up ก่อนว่าเอ๊ะจะใช่ไหม
คือ วันที่นุ่นมาเป็นวันแรกเนี่ยค่ะก็มีผื่นที่หน้าค่อนข้างชัดวันนั้นแล้วก็มีปวดข้อชัดเจนแล้วก็มีผมร่วงเจาะเลือดเพิ่มก็พบว่ามีเม็ดเลือดขาวต่ำๆด้วยซึ่งก็เข้าได้กับโรคนี้แล้วก็ในปัสสาวะตอนแรกๆเนี่ยมีเม็ดเลือดแดงเล็กน้อยอะค่ะแต่ว่าค่าการทำงานของไตยังปกติเราก็เลยเจาะเพื่อยืนยันว่าเป็นโรคนี้
ครับ อ๋อ นี่คืออาการของโรคนี้เลยใช่ไหมครับอยากให้คุณหมออธิบายให้ฟังลักษณะของ
ใช่
โรค SLE เนี่ยครับ
คือโรคนี้ค่อนอาจจะยากหน่อยนึงเพราะว่ามีอาการมาได้หลายระบบมากบางท่านเนี่ยมาด้วยระบบเลือดบางคนมาด้วยอาการทางสมองหรือว่าบางคนมาด้วยอาการทางไตเพราะฉะนั้นเมื่อคนไข้เป็นโรคนี้แล้วเนี่ยค่ะก็อาจจะไปพบกับหมอโรคไตพบกับหมอโรคเลือดโดยที่ไม่ได้พบกับแพทย์ทางด้านรูมาติกโดยตรงก็มีเหมือนกันค่ะคือโรคนี้เดายากว่าโรคมันจะสงบไปกี่ปีแล้วจะกำเริบเป็นเวลากี่เดือนหรือว่ากี่ปีใช่ไหมคะ
กระดูกนะครับ โดยตรง
ก็คือช่วงที่โรคกำเริบก็ให้ทานยาแล้วพออาการดีขึ้นหมอก็จะเริ่มค่อยๆลดยาลง
อ๋อลดยาลงได้
อย่างตอนนี้
ก็ทาน
นุ่นก็ค่ะ
สเตียรอยด์เป็นเพนิซิลลิน3
ใช่
เม็ดวันเว้นวันค่ะ
ใช่ก็คือลดลงมาจาก
ลดลงมาจากเมื่อก่อนวันละ12
หลายเม็ด
เม็ด
อ๋อเหลืออยู่แค่ไหร่
ใช่ค่ะ
3 เม็ดค่ะ
สามเม็ดนุ่นๆแล้วตอนนี้มีคือชีวิตเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆโตมานี่แหมวัยรุ่นจะต้องมี
ใช่ค่ะ
activity การทำต่างๆนานาแล้วพอรู้มาเป็นโรคนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ช่วงแรกก็หงุดหงิดมากค่ะ
อืม
เพราะว่าต้องคอยหลบแดดแล้วก็เรื่องที่โรงเรียนนี้เราก็ต้องเรียนหนังสือต้องทำกันบ้านก็คือต้องมีเครียดบ้างแต่คือโรคนี้หมอบอกว่าห้ามเครียด
คือกิจกรรมจะออกไปร่วมกับเพื่อนๆข้างนอกนี่ไม่ค่อยได้
ใช่ค่ะ ไม่ค่อยได้ค่ะ
นะครับ แล้วเป็นไงแล้วเป็นคนที่รักเล่นกีฬาไหม
ปกติก็ในวิชาพละก็ต้องเล่นบ้างค่ะแต่ตอนนี้ก็เล่นไม่ได้แล้วค่ะ
เล่นไม่ได้แล้วอ๋อ
หมอก็จะมักจะแนะนำถ้าออกกำลังกายให้ออกกำลังกายแบบในร่มอย่าง
ว่ายน้ำ
ในร่มดีกว่า
สมมติว่าเข้าห้องฟิตเนสหรือว่าถ้าอย่างที่โรงเรียน
ว่ายน้ำอย่างนี้ได้ไหมครับ
ว่ายน้ำค่ะ
อืม
ว่ายน้ำหลังพระอาทิตย์ตกอะไรประมาณนี้ค่ะเล่นแบดมินตันอยู่ในโรงแบด
อ๋อ
กีฬาในร่มต้องควบคุมเรื่องอาหารการกิน
ได้
อาหารด้วยทำไมอะครับ
ใช่ค่ะ
ห้ามทานอะไรหรือเปล่าคุณหมอห้ามอะไรหรือเปล่า
ก็ งดของเค็ม
หมอแนะนำทานอาหารที่สะอาดผักที่สุก
ครับ
แล้วก็ใช่ค่ะน้ำเครื่องดื่มเนี่ยหมอจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงน้ำแข็งพวกบรรดาน้ำแข็งใสอะไรพวกนี้ค่ะ
คือต้มให้สุกครับ ทำไมอะครับ
แต่เพราะว่าบางทีมันจะมีเชื้อโรคค่ะพวกน้ำแข็งเป็น
อ๋อครับครับ
ที่ทำให้ท้องเสียส่วนใหญ่ก็จะน้ำแข็งกับไอศครีม
น้ำแข็ง ครับผม
ที่ไม่สะอาดหมอก็จะแนะนำให้ทานน้ำที่บรรจุเสร็จสรรพมาแล้ว
อืม อืมผมว่าวิวัฒนาการทางการแพทย์ได้มีมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยตอนนี้ ถึงชีวิตไหมครับ
อืม
High life. High Q Life.